นะครับภาพบรรยากาศยามเย็นนะสนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์นะฮะอ่ารุ่นต่อไปนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่เป็นสีสันให้กับการแข่งขันครั้งนี้นะ Special Rotary นะฮะ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะจะรวมฝูงทำการแข่งขันนะฮะ ขอบคุณนะครับพี่มะโรตารี่นะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการรวบรวมรถแข่งเหล่านี้นะฮะมาแข่งกันในสนาม ภาพบรรยากาศยามเย็นนะโอ้โหเป็นอะไรที่น่าหนาวน่าท่องเที่ยวเหมือนกันนะ อ่าบุรีรัมย์นะฮะผมมาปีละหนนี่รู้สึกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละปีนะฮะอ่าเนี่ยฮะโรตารี่เรโวลูชั่นส่งพิตตี้มานะฮะ น่ารักเลยล่ะ นี่นะครับออกมาแล้วครับรถแข่งทั้งหมดยี่สิบคันนะฮะ ยากนะฮะเป็นอะไรที่หาดูยากสำหรับการที่เห็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น มารวมกัน ยี่สิบคันฮะตามปกติเห็นรวมกัน สามสี่ คันก็ว่ายากแล้วนะฮะ แต่นี่รวมกันยี่สิบคันนะฮะแล้วมาทำการแข่งขันในรูปแบบของรถยนต์ทางเรียบด้วย อ่าตอนนี้ทีมงานของมาคายกรุ๊ปนะก็ โรยปูนขาวนะ ขจัดคราบน้ำมันที่ตกค้างอยู่บนแท็กนะฮะ อ่ามาพักสายตาดูสาวๆแว่นกลมๆถอดแว่นหน่อยสิจ๊ะ อยากเห็นแววตา เขาไม่รู้ว่าเราแอบถ่ายนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นภาพแคนดิดนะฮะโดยที่ผู้ถ่ายไม่รู้ตัวว่าเราแอบถ่ายอยู่ ต้องบอกว่าเครื่องยนต์โรตารี่นี่คุณสมบัตินี่ เครื่องยนต์ซีซีน้อยฮะแต่แรงม้าสูงนะฮะ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะฮะ เทอร์โบนะฮะแต่ลูกสูบนี่เป็นในรูปแบบของสามเหลี่ยม เป็นเครื่องยนต์โรเตอร์
เออ มหัศจรรย์นะ
อืมเครื่องยนต์เบาๆนะเป็นแท่งๆกลมๆแล้วหมุน
ใช่ เออ เป็นหมุนหมุนมัน้เหวี่ยงไปนะ
โอ
ผมไปยืนดู มันเออเข้าใจคิดนะใคร
แล้วก็เสียงแพรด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 
เสียงเป็นเอกลักษณ์อ่ะ
อืม
ปรับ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 อย่างเงี้ย
อืม
อืม นี่อ๋อน่า
สวยจ้ะ
อันนี้ไม่ใช่พิตตี้แล้วล่ะผมว่า อันนี้น่าจะเป็นกองเชียร์ละ
นี่ที่หนีแชร์มาหรือเปล่าเนี่ยคนนี้ เห็นใส่แว่นดำ แซวจ้ะแซว
ไม่อยู่
หยอกหยอก
ไม่อยู่นะผมไม่ได้พูดนะ นี่ฮะขุนพลโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ไอ้ ฟังเสียงเขาดิ เมื่อคืนนี่เขาไปขับ night race
เมื่อวาน
ใช่ไหม
อืม
เวลาเขาเบรกทีตอนกลางคืนอ่ะ
อืม
จานเบรกแดงเลย <laughs> โอ้โหเห็นเป็นวงเลยอ่ะ
อ่า คือมันเป็นรถที่รอบสูงอ่ะเข้าใจไหมคือโรตารี่เนี่ย
เออ ฮะ
รอบสูงวิ่งเร็วแล้วเวลาเบรกเนี่ยคิดดู
ฮะ โอ้โหวิ่งทีแบบตอนกลางคืนนี่ผมเห็นเลยฮะตรงโค้งนี่แบบจานเบรกนี่แดงแจ๋เลยอ่ะ
Rotary Revolution อันนี้
สวยฮะ สวยมากเลยฮะคันสีฟ้าเนี่ย
อืม
สวยสวย ดูครับ นี่ดูลำนี้ฮะสีเหลืองเลย
สวยทุกลำ
เอาแล้วฮะ นี่ฮะโอ้โหพี่โมยัง
แต่ผมชอบคันสีส้มๆนะ <laughs> ที่วิ่งหนึ่งนาทีสี่สาม
ชอบ ชอบตัวโหดผมชอบสายคลีน
โคตรโหดอ่ะ
ผมชอบแบบเพียวๆเดิมๆนี่ มันเจ๋งดีอ่ะ
นี่ครับคันนี้
โอ้โห สี
อันดับหนึ่งฮะรัศกล ชิงซอนนะฮะ
อ่าสวัสดีครับ
Rotary Revolution
ทักทายกล้องหน่อยครับ
น่าจะเป็นคนเกาหลีหรือเปล่านะนามสกุลชิงซอน
อ่าฮะ
อืมเกาหลีแน่นอนนะ
ทักทายกล้องหน่อยครับยินดีต้อนรับครับ แหมเพิ่งไม่ได้เห็นหน้ากันหน่อย
มาดู มาดูนี่ Best Lap ของเมื่อวาน
ครับ คันนี้นะฮะ
นะฮะสำหรับอุเทนพงศ์ประภัสสร
ไหนฮะผมอยากเห็นหน้าคนขับครับ
นี่คันหนึ่งฮะ
นี่ฮะ
ลิงครับกล่องลิงฮะ
โอ้โห กล่องลิงก์อะฮะ Engine อะไรเนี่ย Manage ใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่
หมายเลขหนึ่งเก้าครับอุเทนพงศ์ประภัสสร
แล้วคนนี้ฮะโอ้โหหุ่นดีนะครับประเดี๋ยวโอ้ไม่ใช่ไหมผมไม่ใช่โอ้โห
เฮ้ยคนนี้คนนี้ ไม่ไม่เห็นเห็นนิดนึงอ่านี่ครับ
นี่
อุเท
มาแล้ว
นพงศ์ประภัสสร
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหรถสวยมากเลยครับได้เจอหน้ากันแล้วไปข้างหน้านะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะไปดูกันหน่อย นี่ฮะผมก็ไม่คุ้นเคยกับพี่ๆโรตารี่นะฮะวันนี้ได้เห็นหน้าหน่อยนะครับคลับนี้นะฮะปีหน้ามาลงทุกสนามด้วย
อ่า
เดี๋ยวงอน
มาดูคันต่อมาครับ
ครับ
คันต่อมาหมายเลขหนึ่งสี่ครับพานุวัฒน์วิริยะจันยา
โอ้โห
โอ้โรตารี่เรโวลูชัน
สวยฮะสวยครับสวัสดีครับพานุวัฒน์ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม
โอ้ย
อ่า
ขับ R ขับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นี่หัวหัวกระไดบ้านไม่แห้งแน่นอนเลยเนี่ย
ทำไมฮะ ฝนตก
อืมทุกวานาช่ำขอบอก
<laughs> อ่าอ่าเดี๋ยวมาดูต่อไปฮะเดี๋ยวมาดูต่อไป สวยครับโอ้โหรถคลีนๆนี่ดู อะไรเนี่ยสี
นี่คันนี้สีน้ำม่วงม่วงน้ำเงินม่วงม่วงอาร์
สีออก ม่วงๆเหรอ
เอ็กซ์ แปด นะคันนี้หมายเลขหนึ่งหนึ่งครับ
ครับ
ธนพัฒน์ชัยพิรมศรี
โอ้โหยินดีต้อนรับครับคุณธนพัฒน์ครับ สู้ๆครับ โชว์หน่อยฮะโชว์หน่อยฮะ
คันนี้เป็นอาร์เอ็กซ์ แปดนะเครื่องน่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด
อ่าอ่าประกาศนิดนึงครับ โอ เอฟ สิบเอ็ด ครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดกับหกสิบหกครับทานสปอนเซอร์ไอ้ทานสปอนเซอร์มาคืนด้วยโอ้ผมลิ้นพันละ โอ เอฟ สิบเอ็ด ครับเอาหมายเลขยี่สิบเอ็ดกับหกสิบหกครับคืนทานสปอนเซอร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ
มาอีกคันหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งสามนะฮะ อดิศรพุ่มทิพย์ทิพย์ทิพย์
โอ้ยเฮียคิดลายลายได้ยังไงเนี่ยลายน่ารักมากเลยลายรถเนี่ยฮะ
มันมันเป็นเทรนมาจากอ่าญี่ปุ่น
สวยเลยฮะ อืมซากุระเนี่ย
หรืออะไรอิตชะหรืออะไร
เออเหรอ
ที่ติดลายการ์ตูนเลย
อ๋อเหรอฮะทำไมไม่ติดลายอ่าอะไรนะโดเรมอน
อืม
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกโดนโดนล่อซื้ออีกซวยอีก
เดี๋ยวนี่คันนี้คลีนไหมล่ะเดิมไหมล่ะนี่ล่ะหมายเลขสองศูนย์นะ
นี่แหละนี่เลย นี่ นี่
พรเทพจำเริญจิตสกุล
รถสวยครับพี่
ความเดิมมันอยู่ตรงนี
สุดยอดฮะผมชอบมาเลยอ่ะผม
้ original แท้ๆ
อ่า นี่แหละนี่แหละคลีนคลีนนะพี่
เพิ่งประกอบมาเมื่อวาน
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
โถพี่โมขึ้นซะดีเลยว่ะ อ่านี่ฮะหมายเลขต่อไปครับนี่ฮะ Rotary Revolution นะฮะ
หมายเลขเจ็ดครับธนกรนพรัตน์
แหมมันดูจมลงไปเลยนะมันดูเป็นเลสซิ่งมากเลยนะนั่งแล้วแบบ
นั่งลงใช่มันเหมือนนั่งในโกคาร์น่ะ
ครับโอบตัวดีนะฮะแหม cockpit เขา
อืม
นะฮะ ผมเคยไปนั่งรถเพื่อนอยู่
คงคงนั่งไม่ได้อะตัวอ้วนตับ
เหรอผมแม่งนั่งในรถเพื่อนนี่แบบ
ขอนั่งตรงกลางเลยแล้วกัน
เหรอ
ย้ายพวงมาลัยมาตรงกลาง
เหรอเหรอ ย้ายเขาไปหยบมาเลยเอาแบบ
เหมือนแม็กลาเล่นอ่ะ
เอ่อมามากลางเลยเอาว่างั้นเถอะ
พวงมาลัยอยู่
ปล่อยหนึ่งนาทีสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ
นอกจากนั้นนะฮะยังมีอาทิตย์เผ่าธีรสารนะฮะยิ่งยศเจนไพรจิติพงษ์เฉลิมวัยพัชรพลเตชะหรูวิจิตรนะฮะกฤตินนาคนุกูลจักรพันธ์เฉลิมวัยสุริยะชิตวัฒน์นะฮะสามารถโต้แย้มนะฮะ
ครับ
นิรุตเจนไพรปวินวัฒน์
ครับ
เอี่ยมทรัพย์นะฮะ
ครับ
ทวีศักดิ์วงหลี
ครับ
อิทธิฤทธิ์มาลาหอมแล้วก็สรทันทองใบใหญ่นะฮะ
ครับเขาจะแบ่งเป็นคลาส A B C นะฮะคลาส A B C นะฮะดูโหมี Rocket Bunny ด้วยนะ
นะเหรอ
อืมนะเขาทำเป็นแบบ
ท่านไหน
Rocket Bunny คันหลังๆสีเหลืองเนี่ย อ่า อ่าอันไหนสตาร์ทไม่ติดเอาออกไปก่อนครับ
เฮ้ย หนึ่งเจ็ดครับอาทิตย์เผ่าธีรสาร ผมก็เรียกชุดแต่งเขาไม่ถูกนะว่าเรียกเป็นอะไร
เนี่ย นะฮะผมก็ไม่
หรือเป็นชุดแต่ง อาร์ อี
อ่า
หรือ Super G หรืออะไรเงี้ยผมว่าอ้าวเฮ้ย
อ๋อ อาร์อีอ๋อ อาร์อีจี อาร์ C
หมายเลขหนึ่งเก้าอีกแล้วอูเทน
ไม่ละ
หงประภัสสรเป็นมุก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 
เดี๋ยวแป๊บเดียวมุกนึงคราวที่แล้วเขาก็อย่างเงี้ย
โอ้รถนี่แบน
โอ้โหเรื่องมิติรถมันมัน
นี่คันนี้จากกลาดไมโฮมนะฮะ
ครับมิติรถนี่แบนนิดนึงฮะ
แบนมาก
ใช่ฮะ
แล้วคิดดูขับอย่างนี้นะบนถนนนี้ได้ปะ
ได้ดิ
อืม
ขับได้
แล้วไปตรงที่เขาสร้างรถไฟฟ้า
ก็ขับได้ไง ก็ไม่ได้บอกว่าขับไม่ได้ขับได้
เฮ้ยไม่หลายท่านั่ง
เขาเป็นนี่ฮะจานโชว์ฮะโรดโชว์ฮะเอามาจอดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปออกกันใน
อืม
นะฮะเพราะว่าอย่างว่าฮะโรตารี่นะโรตารี่นะพี่ เอากดไลค์กดแชร์ฮะ ลืมเลย กี่โมแต่ดู นะฮะลืมกดไลค์กดแชร์เลยครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงครับ เดี๋ยว เนี่ยตอนนี้นะฮะ ประกาศยังฮะ อ้าวยังอ่ะโอเค อย่าลืมฮะผู้โชคดีนะฮะในวันนี้นะครับได้รับท่อไอเสียจากเฮียเกานิโตะนะครับตอนนี้นะฮะทางแอดมินเนี่ยพยายาม random ได้แล้วนะครับ ดูมือถือด้วยครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งข้อความไปหาท่านเองนะครับตอนนี้เขากำลังสุ่มอยู่นะครับใครที่รู้ว่ากดแชร์บุรีรัมย์ไว้นะครับ และที่อยู่ในสนามครับร่วมสนุกจะได้รับท่อไอเสียของเฮียเกานิโตะไปนะฮะ ดูมือถือด้วยเดี๋ยวเสียโอกาสนะครับอย่าดูแต่รถเพลินเขาแจกแล้ว โอ้โหนี่ฮะ มี เอฟ ซี หลายๆคนเข้ามาครับ ตอนนี้เป็นรุ่นของ ซุปเอ่อเขาเรียกว่า Special Rotary ฮะสี่รอบสนามด้วยกันครับ สี่รอบสนามด้วยกันโหเสียงในนี้นะฮะบลึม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 เลยฮะ เสียงเพราะมากครับเท่มากครับ เพราะมากครับ และรถแต่ละคันนี่ว่าคลีนคลีนสวยๆเลยฮะ เดี๋ยวมาดูฮะ เดี๋ยวมาดู ไปครับ Formation Lap ครับ Formation Lap ครับตอนนี้นะครับ เซเว่นครับ โอ้โหผู้ชมตอนนี้ก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไว้ครับกดไลค์กดแชร์ไว้เดี๋ยว อาจจะได้ท่อไอเสียจากเฮียเก้าไปนะฮะ นิโต Racing Performance นั่นเองครับ ผู้โชคดีที่ดูใน live streaming นะครับเขามีของมาแจกด้วยนะจ๊ะ นะครับ เดี๋ยวดูฮะ ตอนนี้เป็น Formation Lap ครับเดี๋ยวดู สำหรับคนที่ดูในสนามครับพยายามดูมือถือไว้นะฮะ เพราะว่า นะที่พิมพ์ไว้นะฮะนั่นแหละไม่รู้ครับแอดมินเขาติดต่อไปฮะ ถ้าคุณไม่ตอบเขาก็อดครับ <laughs> เสียดายฮะ เนี่ยบรรยากาศดีๆครับมาดูกันที่สนามครับยังเหลืออีก สามสี่ รุ่นนะฮะในวันนี้ครับ สามสี่ รุ่นนะฮะ เอาเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาฮะ เชียร์ใครพิมพ์เข้ามาครับนี่เป็น Special Rotary นะครับรุ่นนี้นะฮะนี่มี เอฟ ซี สิบแปด ด้วย เอฟ ซี สิบแปด นะฮะ ครับนี่ฮะบรรยากาศนี่ดูกันสดๆนะฮะที่สนามครับเห็นไหมโอ้ชิล นะฮะบนอัฒจันทร์นะฮะ grandstand นะฮะ นี่ครับ สี่เก้าสู้ๆนะครับสี่เก้าสู้ๆคุณสมานบอกสี่เก้าสู้ๆนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่เข้ามาฮะเรามาช่วยกันดูกันต่อฮะ ยังไม่จบครับยังไม่จบครับการแข่งขัน สนามที่หกของเราวันนี้ยังไม่จบครับ เอาเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาฮะ นี่ฮะ ตีบอกว่าคุณตีคาสโนบอกหมายเลขสิบสี่นะฮะ อ่าเชียร์ครับ พูดให้ฮะ เขาได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ฮะแต่พูดให้ฮะ เนี่ยฮะกดแชทกดแชร์กันไปเลยฮะพิมพ์กันเข้าไปครับ เย็นๆแล้วอากาศดีครับ เฟรมมาร์เกอร์เหรอเฟรมมาร์เก็ตเหรอ ฮะ เอจูเนียภูเก็ตครับเอาเชียร์ครับอ๋อสปอนเซอร์ผมเองครับคุณตีบอกเอาโอเคครับหมายเลขสิบสี่นะฮะ ฟาร์มเมเกอร์ใช่ไหม เอจูเนียภูเก็ตครับเอาเชียร์ครับคุณอาร์มเชียร์ครับ คุณกิฟบอกว่าสิบเจ็ดครับ จี เอ็ม เอช อ่าโอเคครับ ตอนนี้เป็น Formation Lab ครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูเสียงเร้าๆนะ เวลาวิ่งผ่านเนี่ยนะรถสวยๆรถแบบ เซเว่นนี่เป็นรถในฝันนะสมัยเด็กๆเลยอะชอบนะครับ
ชอบมาก
จับ
ชอบมาก
ชอบมากฮะ
<laughs> พูดไม่ถูก
ครับ นี่ฮะคุณสราวุธครับเชียร์หมายเลขเก้าครับปุ๊บปั๊บลานมันกาฬสินธุ์โอ้โห
ตอนนี้เราทำการแรนดอมอยู่นะฮะผู้ที่ได้รับท่อ
อ๋อใช่ฮะเดี๋ยวดูฮะแอดมินกำลังนี่ฮะใช้
ดูข้อความของตัวเองด้วยนะฮะคนที่ดูดูอยู่ที่สนามบุรีรัมย์ในตอนนี้นะฮะ
ใช้ ฮะ ครับ
แชร์แล้วต้องเปิดสาธารณะด้วยนะฮะ
เออ บางคนแชร์ไปดูแต่ส่วนตัวแชร์ทำไมฮะ
อ่า อ่า
แชร์แบบสาธารณะฮะ
อ่าเปิดสาธารณะนะฮะตอนนี้เราแรนดอมแล้วนะฮะดูมือถือของท่านด้วยนะฮะว่า
public หน่อย public
แอดมินเรานะฮะ inbox ไปหาใครหรือเปล่าตอนนี้
อ่าเดี๋ยวนั่นแหละฮะให้เขาไปดูฮะ ไม่มองก็เสียสิทธิ์เองฮะ นี่ฮะพี่โอภูเก็ต
ตอนนี้ต้องอยู่ที่สนามตอนนี้ random ไปหรือยังครับ random แล้วนะดูที่มือถือของท่านด้วยนะฮะ มีข้อความเข้าหรือเปล่า inbox นะฮะ
ก็เขากดแชร์แล้วฮะแชร์แล้ว นะฮะอ่า พี โอภูเก็ตแอร์พอร์ต
ใครรู้ตัวว่ามีข้อความ inbox เข้ามานะฮะ เตรียมรับถ้อยเสียนี้ต่อได้ขึ้นมารับได้เลยนะฮะ
อ่านั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะ เพจด้วยนะฮะว่ารับจริงนะฮะ
นะ สิบเก้าฮะแต่เกณฑ์ออกไปแล้วโอ้โหเชียร์ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาสตาร์ทจาก pit ได้เอามาดูฮะ นี่นี่เป็นการ rolling start ครับ ที่แหว่งแหว่งไปนี่เพราะว่าเขาไปเข้า pit ฮะ โอ้โห
มาแล้วนะ เราอยากให้ท่านได้ยินเสียงรถชัดๆนะฮะ
เอ้ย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 ใจเย็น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 พี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
โอ้ยขอกินคีนนะเพื่อนไม่เอาโอ้โหหมุนเป็นสองลำ โอ้โหอีกทีหนึ่งครับใจเย็นครับ ขอกินคลีนครับขอกินคลีนฮะ
อื
โอ้โห
ม
ผม
อ่ะออกแล้วครับ
หัวใจจะวายฮะเหมือนรถผมเองเลยฮะ ไปครับ โอ้โหดูฮะดูจังหวะนี้ครับนี่ฮะตบเข้ามาฮะแล้วเพื่อนก็หักหนีออกไปฮะ
โอ้
โอ้ยอุ้ย
ย หมายเลขอะไรเอ่ย
โอ้ย
เมื่อกี้หนึ่งสี่ใช่ไหมพานุวัฒน์วิริยะจันยา
ใช่ฮะ โอ้ใจหายแวบเลยผมโอ้หมุนไปฮะสองสามลำฮะ ไม่เป็นไรครับไปต่อได้ครับไม่มีการปะทะฮะ รถสวยต่อครับ
ประทานไม่ได้ครับประทานไม่ได้ฮะ
เอ้าหมุนอีกแล้วฮะโอ้โหเมื่อกี้ฮะใน ที สามครับหมุนไปอีกลำแล้ว นะครับ
นี่คันนี้คลีนสุดสีดำคันนี้
ครับมันอาจจะแข่งมาทั้งวันแล้ววันนี้ก็แท็กค่อนข้างจะลื่นนะ นะครับมีการรั่วไหลของน้ำมันในหลายๆรุ่น อ่านี่มาครับมาดูกันไปก่อนครับใครเป็นใครฮะ เชียร์ใครพิมพ์เข้ามาครับนี่ครับหมายเลขสิบหก
ใครเป็นสาวกโรตารี่ดูให้ดีนะฮะเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
เออ ครับ
รถซิ่ง เก้าสิบ จริงๆนะฮะเป็น rare item ของค่าย
โอ้โห
Mazda เขา
และไอเทมจริงๆครับอันนี้ฮะ ไปฮะ
ใครว่ารถสวยๆแพงๆนี่จะมาวิ่ง circuit ไม่ได้นะฮะ บางทีเขาบอกว่ารถแพงแต่งมาแพงไม่อยากเอามาวิ่งสนามกลัวโดนหมั่งดูนี่เป็นตัวอย่างนะฮะ
นี่ฮะโอ้ยสายคีอีกคันแล้ว
บางทีเอาไปขับบนถนนนี่ ไม่ดีเลยนะฮะ
นี่ฮะหมายเลขห้าหมายเลขหกนี่ไปฮะบันนี่บันนี่เห็นไหม หมายเลขแปดอ่าหมายเลขแปดมาแล้วครับ
นี่พิพิพิซัสกลาง
ออกจาก pit start เอาหมุนเอ้ยโอ้โห
ใช่ไหม เอ้ยยะ เอ้ยยะ
บันนี่ผมเออ drift อีกแล้วโอ้โห
ลบเพื่อนหน่อยลบเพื่อนหน่อยลบลบให้เพื่อนหน่อยลบให้เพื่อนหน่อย
เบรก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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอ้ย
เฮ้ย
ใจหายจากความลุ้นตาม
เนี่ยนะฮะ
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยเสียวเสียวเสียวเว้ย
โอ้
เออไปครับหมายเลขสิบสองครับ
เมื่อวานนี้เขาแข่งในเลส
ใช
วันนี้ก็แข่งแบบในสภาวะปกติบ้างนะเย็นมีแสงนะฮะ
่ ครับครับ ดีฮะที่แข่งสภาวะปกติฮะ ยังหมุนนี่ถ้าหมุนแล้วมันเห็นชัดฮะถ้าเมื่อคืนละงานเข้าเลยฮะ ไม่เป็นไรครับไปครับกดกันต่อครับ ไปกันต่อฮะ นี่ครับหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะ อะไรเนี่ย อ๋อคุณอาทิตย์เผ่าทีละสะเดี๋ยวดูฮะโอ้โหหมุนชวบดึงครับอ๋อเห็นเฮียบวยเขาทำทำบ้างเจเทิร์น
อืมนี่ดูนี่
วับใจ โอ้เพื่อนบอกเฮ้ยเบรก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 ลบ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  อ่านี่ฮะ
อันนี้อันดับหนึ่งเป็นของรัศกลชิงซอนฮะเกาหลีนะฮะเอ้านี่หมุน
โห ฮะ หมุนอีกแล้วฮะใช่ฮะหมุนอีกแล้วครับมันมันวันนี้แท็กมันค่อนข้างที่จะบอกว่ามันวิ่งไม่เหมือนเมื่อวานนะมันไม่เหมือนเมื่อวาน
ล่าสุดฮะ
มันมันแข่งกันมาหลายรุ่นแล้ว นะฮะ
ไม่บางทีเขาก็มาเต็มด้วยเพราะว่าเมื่อ
อ่า
เก็บกดเพราะว่าเมื่อคืนมันในเลสอาจจะแบบไม่ได้เต็มที่เก็บกดเก็บกด
เออ ไม่หรอก
ขอรอบสูงๆเถอะ
เลาะถ่ายทอดสดด้วยโอ้โห ทางบ้านดูด้วยพยายามอยู่ นะเชียร์กันเข้าไปครับอ้าวไปต่อฮะ ไปต่อครับไปต่อกันเรื่อยๆครับตอนนี้ยังอยู่ในรุ่นของ
หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามครับอยู่อันดับสามครับอดิศรพุ่มทิพย์ฮะ
อ่า ครับ นี่ฮะแชร์กันไปครับ Special Rotary สี่รอบสนามครับเดี๋ยวต่อจากรุ่นนี้ก็เป็น ซี หกสิบเอ็ด ครับนักแข่ง ซีหกสิบเอ็ด
ครับ
ไปยัง ไปรอที่ปากทางพิษครับต่อจาก ซี หกสิบเอ็ด ก็เป็น Super Racing
จ้า
อ่าอย่าดูเพลินนะ โอ้ดูดิฮะในจอทีวีมันสวยสวยสวยฮะ
ตรง ตรงสวยอ่ะหน้ายาวตูดสั้นๆนะแล้วเป็นแบนนะ
สวย ฮะ สวยมากครับนี่
ผมว่ามันเหมือนเชฟโรเลตคอเวตสมัยก่อน
นี่ฮะ อ๋อใช่ฮะ Mazda Speed นี้โอ้โหดูครับ เอาละเริ่มปรับตัวกันได้ละเริ่มปรับตัวกันได้แล้วครับพี่โม
สายคลีนยังอยู่ครับครับสายคลีนยังอยู่
สายคลีน ใช่ฮะขวัญใจผมเลยฮะสายคลีนนะ
บอกแล้วเพิ่งเพิ่งประกอบเสร็จ
เฮ้ยบ้า นี่อุ้ยไม่วิ่งเวลาไม่ธรรมดานะครับสองจุดศูนย์
ฮะ
นะครับสองนาทีเป๊ะนะฮะ
อ่าแต่รถของเนี่ยที่แต่ตอนนี้ไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ที่ออกไปนะฮะอุเทนพงศ์ประภัสสรนี่หนึ่งนาทีสี่สิบแปด
วิ่งกันไม่ธรรมดา อ๋อเหรอฮะโอ้เสียดายอ่ะสตาร์ทไม่ติดใช่ไหม
ใช่
คันนั้นนี่วิ่ง
หนึ่งนาทีสี่แปดหรือสี่สามก็ไม่รู้อ่ะ
วิ่งดุมาก สี่แปดมั้งถ้าจำไม่ผิดสี่แปดครับสี่แปด อ๋อไม่แจกครับนี่ฮะไปฮะ เอามาต่อฮะ นี่ หมายเลขยี่สิบอุ้ยมีไฟ back ด้วย back ไฟ
อ๋อ
โอ้
ครับ
ปัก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 มาหน่อยฮะ
ไฟเป็นลูกฮะ
ฮะ หมายเลขยี่สิบ
นาเอาไก่ไปแหย่จริงๆอยากกินไก่ย่าง
ไม่ดีฮะ ไปซื้อเอาครับนี่ครับหมายเลขอะไรเนี่ยสิบสิบสาม
หนึ่งสามครับหนึ่งสามอดิศักดิ์อดิศรพุ่มทิพย์
ฮะเราไม่กุดนี่อ่ะผู้นำอ้าวเฮ้อเห็นแล้ว
นี่ผู้นำชิงซอนครับคนเกาหลีครับ
อ๋อนี่ฮะ
ชิงซอนฮะชิงซอน
รัศ
รัส
รัศโอ้โห
รัสกล ชิงซอน
อ่ารัศกล
นี่ไล่นอกรอบฮะ
ไปครับขอเพื่อนเพื่อนขอเราวิ่งหน่อย
อยากฟังเสียงเลยแล้วไปรับแลบ
อ้าวลัดแลบแล้วไวจัง โอ้โหมัวแต่ลุ้นนะฮะเป็นห่วงฮะกลัวรถไปลอยกันนะผมหวังดีฮะหมายเลขสิบสี่ไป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 ดันไป
เริ่มเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วไม่มีใครหมุนแล้วอ่า
เออเขาที่เขาทางแล้วใช่ใช่รอบแรกๆยังหมุนกันอยู่ฮะโอ้โหดูฮะแบ็กกันปัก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 เลยฮะ เอาเอารอบสุดท้ายแล้วเอาเรียกแขกกันหน่อย
เอาดิ เออ
นะ โอ้โหรุ่นนี้นะครับ
คือรุ่นนี้นะเครื่องยนต์ก็วางต่ำเป็นเครื่องเล็กแล้วก็วางต่ำด้วยเพราะนั้นเรื่องของการ
ครับ
handling นี่โอ้โหสุดยอดนะ
นะ สนุกดีอ่ะดูแล้วสวยอ่ะดูแล้วลุ้นอ่ะ หมายเลขสิบสี่ครับอันดับสองครับพานุวัฒน์วิริยะจันยานะฮะ
อ่า
นี่ สาวมาเลยโทนเลยสวยเลยสีนี้นะครับ นี่ครับอันดับที่สามนะฮะตามมานะฮะอดิศรพุ่มทิพย์ครับนี่ฮะสีชมพูบานเย็นมาสีฟ้านะฮะ
ครับ
หน้าเป็นชมพูข้างเป็นสีฟ้าเนี่ยฮะ นี่อันดับสองอันดับสามครับเอาแล้วฮะ
นี่นี่สองสามใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งไปยาวแล้วฮะ
ไหลบินโอ
โอ้
ยระวังเล
้ เอา
ย
ไปฮะถอนมาฮะคายน้ำมันออกมาฮะ มันหนา
สาวกโรตารี่ต้องดูไว้เลยนะฮะ
ฮะ โอ้ รถเก้าสิบนะฮะ
ครับเราวิ่งได้ขนาดนี้นะฮะ
เลยวิ่ง
ต้องรักจริงๆนะทำ
ใช่แล้วเครื่องยนต์เนี่ยโอ้โหต้องอึดขนาดไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเครื่อง โรตารี่แต่ก่อนเขาบอกว่าโอ้โหเปราะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนี่ช่างมือดีๆรู้แล้วว่าต้องทำยังไงนะถึงจะวิ่งรอบสูงๆได้นาน
ใช่ฮะไม่ใช่แล้วมามาอยู่ใน circuit แล้ว ใช่ฮะ ใช่ฮะ ทนด้วยนะครับ นี่ครับผู้นำครับหมายเลขสิบหกครับมาแล้วครับเข้าสู่ โค้งสุดท้ายแล้วครับ
โค้งซ้ายโค้งสิบสองนะฮะ
ใช่ฮะ
ผมจะเรียกว่าชิงซอนแล้วกัน
นี่ นี่ครับ
อ่า
อ่าเขาเขียนมานี่ ไปแล้วครับเรียบร้อยฮะ รัศกลครับ
อ่ะหน่อยปั๊บ
รัศกลครับเรียบร้อยครับอันดับหนึ่งครับในรุ่น Special Rotary นี่อันดับที่สองเข้ามาครับ
สอง
หมายเลขสิบสี่ครับ
รถสีขาวๆนะฮะแถบน้ำเงินแล้วก็อันดับที่สามครับพานุวัฒน์วงอ่า
ครับ ต้องครับนี่ครับแล้วเข้ามาต่อไปครับรถหมายเลขเจ็ดครับธนากรนพรัตน์นะฮะธนากรนพรัตน์ อ่ายินดีกับรถทุกนักแข่งทุกท่านครับในรุ่นนี้ครับรถสวยฮะดีฮะโอ้ย อ่าเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับเป็น ซี หกหนึ่ง ครับ ซี หกหนึ่ง นะฮะ ไปรอปากทางพิษเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะรัศกลครับชิงซอนนะฮะหมายเลขสิบหกครับ เป็นผู้ชนะไปนะครับ ซี หกหนึ่ง นะฮะ นักแข่งในรุ่น Super Racing ฮะติดทรานสปอร์เตอร์เลยฮะไปรอปากทางพิษครับ Super Racing ฮะไปเลยฮะ